น้อยๆ เหล่านั้น เส้นทางสู่ความสุขที่แท้จริงเนี่ย มันปูลาดรอเราอยู่ในทุกขณะปัจจุบันอยู่แล้วครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง ก็อาจจะอยากชวนคุณผู้ฟังนะคะ ลองกลับไปมองกิจวัตรยามเช้าของตัวเองในมุมใหม่ดู ลองเลือกสักอย่างหนึ่งพรุ่งนี้เช้าก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตอนตื่นนอน ตอนแปรงฟัน ตอนดื่มน้ำ หรือตอนพับผ้าห่มนี้แหละค่ะ แล้วลองทำด้วยความใส่ใจจริง ๆ รู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบันขณะตรงนั้น แล้วลองสังเกตดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายเรา กับความรู้สึกเราบ้าง
ครับ แล้วบางทีนะครับคำถามที่เราอาจจะต้องถามตัวเองต่อไปอีกก็คือ ถ้าความมหัศจรรย์หรือความสงบเนี่ย มันซ่อนอยู่ในความธรรมดาสามัญยามเช้าได้ขนาดนี้ แล้วในชั่วโมงอื่น ๆ ที่เหลือของวันล่ะครับ มันมีความธรรมดาอะไรอีกบ้างที่เราอาจจะมองข้ามไป แล้วมันอาจจะกำลังรอให้เราไปค้นพบความหมายที่ซ่อนอยู่แบบนี้ เหมือนกันก็ได้นะครับ